สำบายดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านพี่น้องเบิ่งแน่พี่น้องเปิดภาพมาเจอหัวมันยักษ์ ลูก ลูกชายอันขุดมาให้แม่เพิ่นหนึ่ง พอเขาเจ้าหมู่เพิ่นมาขุดคลองน้ำ แล้วแล้ววัดนี้ว่าซั่น เลยขุดมันมาหนึ่ง บักใหญ่เลยเด้อพี่น้องห้าโลหัวเดียวนี่
ปลูกไว้
ปุ้ยว่ะ
ตอน สองปีบ่
แถวคันน้องแสดงว่าสิมีแต่อันใหญ่ๆเนาะ
มันก็ไปพูดอีกดิ มันสิถ่าย
โอ้หัวใหญ่เด้อพี่น้อง ใหญ่ๆห้าโลเฮ้ย
ไปใส่เกลืออยู่หน่อย
ความใหญ่เออ เฮ็ด เฮ็ดกินสุต้มไก่บ้านเนาะต้มไก่บ้านสั่ว สู่ลูกๆกินพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
มื้อนี้บ่ได้ ลงคลิปเบิดมื้อพี่น้อง ขึ้นเมื่อบ้านอีแม่
จะแปลงได้บ่ได้เขา
แปลงใด
ให้ขึ้นเมื่อแล้วบ่ขึ้น
แล้วโทรหาไผก็บ่รับบ่ติด อยากถามเบิ่ง
เมื่อจะขึ้น
แล้ว เอาสร้างขึ้นไปแปลงเด้พี่น้อง
อยากให้ขี่รถจักรขึ้นผู้เดียวก็ขี่เงาะผู้ผัวกะ
สร้างบ้านเฮา บัดนี้ เราใช้น้ำบ่ได้สองมื้อแล้วมื้อวานนี่โทรมาแล้วเฮา ยากน้ำดองเนาะ เฮาก็ขึ้นไปมื้อนี้
ก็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 
ดึงท่อมันขึ้นมามันได้มันน้ำมันอืดอยู่บ้านนะพี่น้อง สั่วไก่เด้อพี่น้องเด้อ รอลุ้นแซ่บนำกัน
ฮ้อนฮ้อน
มันฮ้อนบ่
ตักน้ำเย็นมาใส่นะ
จุ่มลงนี่แล้วนะ
ฮ้อนดีร้อน ไปกินดอกขยัน ฮ้อน อืมมันเป็นอะไรแท้
สูตรใหม่
ฮ้อนแท้ อืม เป็นมือสิโพ่งเอาไปมา
เมื่อกับบริถ่ายพี่น้องถ่ายคลิป ปะอันแม่กับลุง ลุงน่ะตาบอดแต่มาว่าแวะแวะเซย มื่นตาบักจังแจ้งหนึ่งหากบ่เห็นหุ่ง เขาเอิ้นตาบอดแจ้งบ่เคยแบบนี้ ได้ตายหมดของลูกเคยก็ตาย ของแม่เฒ่าก็ตาย ตายพร้อมกันบ่ได้ใช้น้ำที่โทริ้วลงมาหาลูก พอไก่ทองก็จูบน้ำใส่หมากข้าวโพดต้น ข้าวโพดได้สองไร่ว่าซั่น ปูนของไผได้ดังแท้ รอรุ่นตอนรอส้มตอนกินพี่น้อง
สวัสดีปะลุง
กินข้าวแลงนำกันพี่น้อง
อุ่นหัวปลาให้มานะ
ลีลัน
สบายดีป่าลุงสบายดีป่าลุง
เพื่อนดีแทคมาขุดคลองซอย จัดอาหารให้เต็มๆเลยมื้อนี้ ต้มไก่ส่ำกำปั้น
ลวกไก่
ต้มไก่น้อยซั่ว
มันก็สิกินได้อยู่ทูนี่นะ
ได้มันยังอ่อน
ลูกก็สิกล้ากินบ่สุ
จะไปล่ะ
อ่ามันสิเป็นหยัง
จะไปเอาข้างเขา คือโมนิวนี่
กินอ้ายก็เอาหางเขาที่ห้าม
สบายดีพี่น้อง
ล้างบ่ใส่นอกที่ห้ามแกนทางใดสแกนน่ะ
มาคือที่เผา แม่งบ่กินบ่
กินก่อนโลดกินก่อนโลด กินสมคำลูกแหนท้องบ่อยากให้เขาเลย
อยากบอกทำไมเพื่อนนี่เหรอจะมากินอะไรมันวะ
โอ้ยจุดโกนบ่
นี่นะพี่น้อง
ได้แล้ว
เออมันเยอะ รู้สึกว่าพอให้ ว่าพอให้
อ่า
ไว้บ่อาบน้ำเลย
แตกนะอาบเด้อ
อาบแล้วอ่ะ อาบแล้ว
เดี๋ยวเราจะซักแห้งอยู่
อาบของมึง อ๋อถ้าบอกอาบมากับข้างกับตู้แล้วบอกเห็นไม่เห็น
แม่นคือบ่อยู่กินข้าวนะ
บ่บ่มักนะบ่มักกับเขา
โอ้ มีแต่เอ็นสู ว้า โหดเนาะ
เอาเมียเขาไปอยู่บ้านบ่
ไผ
อยากเลย ผม
ไปอยู่น้ำเมียนอยู่แล้ว กูก็นำไปหามัน
หมูได้แล้ว เมียมันบอกทำมาให้หมูแล้วก็ทำ
เมียผูกไว้บ่ให้มันหมู่วะ
เมียมาค้างมันเลย
ก็นั่นน่ะนะเอาเมีย เขาเอาเมียก็บ่ได้ไปลิ้นไปหยังแล้ว
มีแต่สร้างครอบครัวแล้วคันเอาเมียแล้วนะ สิอยากไปเล่นคือเก่าคือเคยไปบ่มีเด้อ
ไปสิไปวะ ไปก็ต้องไปนำกันแล้วเนาะ
ไปกับไปนำกันเว่าถูกต้องปองดองกันบ่แม่นมึงกูชู้สา <coughs> ผู้สิจะสอนอีกสอนลูก เพื่อสิผ่านมาเป็นครอบครัวได้นะบ่แม่นของขี้ไก่ บ่แม่นของง่ายๆ มันบ่อดลีหลอนะ มันบ่อดนะกูกับพ่อมึงน่ะปะกันแต่หึงน่ะ มีแต่อด
เป็นอะไรแซ่บบ่
ใส่ด้วย
กูสิฟานจังได้บัดนี้สู
ฝากเครื่องไว้แล้ว
มึงกูสิฟานกูก็บ่จักแนวสิฟานจ้ะ ใหญ่เกิน
นี่ก็สิหาคุดบุงหัวหน่อยมัน รู้มีหัวหน่อย
พูนลงไปขุดต้นน้ำมาเอิญนะซุ
จะกินข้าวก็ยังบ่น
เด้อทางน้องทางนั้นขุดอะทมเนาะ
บ่นสิบึบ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  กินข้าวน้ำบ่เฒ่าแม่เฒ่า
กินข่อยไปข่อยมาเนี่ย
มาข้าตะหมากเบื่อไหร่แล้วเนาะ
ได้จะเป็นหยังซอง
เคยใหม่เห็นบ่
นี่คือ
เจ็บบวกยาวๆไป
คืออยู่กันเฮาบ่คือเนาะ มันกินเต็มเลยมันจะไปโคตร เต็มตัวเต็มบ่วงบ่วงอายเขา
ไปคุยบ่ คุยแต่เนื้อสไตล์บ่ ว้า ใจมันจนอันนั้นเฮ้ย
อืม
ใจมันมีอย่าง
มัด เบื่อมัดเลย
จนมันเป็นไหมใจ
นับตั้งแต่การกระทำ เขาลงไปเหาะ
การกระทำคำว่า
เขาก็ เขาน่ะซ้อมอยู่แล้ว บ้านเขาเจ้า
อืม
ซ้อมนิสัยเขามันเป็นอะไร
การกระทำคำเว้ากันยัง โดย นอนหัวเถาไม่เถา เถาหน่อยเถาใหญ่
ไปแบบ เออเออ
ผู้น้องก็ซ้อนนั่นได้หวาน เออเออ
เรียนบกลัวอีหลาย
มามามานี่อืออืออือ
คือผู้ใหญ่คนหูจักความอะไร
อืม
ห้ามห้ามมาแน่ เออเออจังหน่อยเอาไป นี่ก็เล็กหน่อยนะ น่ะอันนี้บอกคือไว้ไม่กิน
ตั้งคณะสิว่าเรียนลูกบ่เมียครับ
เอาคือไพ่ใหม่เคยใหม่ที่ซูนยืดอยู่ไกลๆเด้เวลากินข้าวนะ
อืม
ซูเห็นบ่ใน ติ๊กต็อก
พี่
เห็น
นั่งอยู่พุ ยืดมาแน่บาทเนี่ย
บ่เห็นได้เป็นตาอายแล้ว
บ่มาเฮือน
นั่งอยู่ใกล้เป็นแห่งอายแล้วเราทำ
อยากเที่ยวมาแต่เฮือน
ไว้ เที่ยวมาบ้านเมียก็ห่างอีกได้เมื่อยังเปลืองเงินเปลืองคำเติมน้ำมัน อันนี้กูได้อันนี้ มึงเห็นพอมึงเมื่อบ้านบ่ เมื่อบ่มีเวียกเมื่อยังก่อน อันนี้กูอันนี้นะ เมียสู้กับสีแนวนั่นละ
ติดมือเนี่ย
อ้าวโอ้ย โอ้ยบ่ได้หนึ่งเบิดได้เฮ้ย
อืม
เนี่ยเต็มซ้ำเลยนี่นะ
ก็จะ
โอ้ยังครึ่งหนึ่ง
เออก็พากันมายาม
ยังน้ำมันคือเบิดอ่ะนะ ป้าที่ทู
นี่มันมักแล้ว
แซ่บบ่สู แซ่บบ่กูกูเห็นนะแซ่บบ่
โอ้
มันบ่แซ่บมาแต่หนากูบ่เห็นให้กิน
หลานก็จะอ่าน
เห็ดหวานก็ได้ประมาณนี้เนาะ
กูเลือกแต่ก่อน มันเป็นตะกินบ่อย่ามันอะไร
รอบสุดท้ายมา
อย่ามันเป็นเอ็นเบิด
มาขุดให้มันเพียงมัน แต่ข้าคุกกุมมาก ไหลมาเลย
อืมมัน เอากด
ชอบ
ในส่วนของผิดกับตัวนี้ตัวใดเดือดกว่ากัน ตัวนี้อ่ะตัวนี้ได้หรอ
ต้องผิดแล้ว
มันไม่ค่อยจำไม่ผิดไม่กว้างมันนะ อื่นแต่กว้าง มันตามในตัว
มีเรื่องแสงดาวเหรอ จะปลาดุก
อันมันนั่น กินได้จังสิหนึ่งเสื่อมกิน
โอ้โห
หนึ่งเสื่อมนะเฮ้ย มันแซ่บหนึ่งมังกรต้นน้ำปลาก่อน มาเอิ่นจังหนึ่ง สิเอาเขาตู้เย็นไว้
บริแบงกับเจ๊ดำแล้วพี่น้องมันน้อยเดียว
โอ้ยไก่ตัวสับกระปะ ผักกองกินซะเลยเนาะ
เดี๋ยวลูกๆกิน
ผักกระปั้นอันนี้รอได้
โอ้ยตัวมันลงไปคุณน่ะ ท้องสูงตัวผู้อมตัวมอลัน บ่อยากบ่เห็นแล้ว
ไปไหน
ถึงแล้วท้องโต บ่เห็นหนุ่ม ใกล้ที่โตหรือหา
อ่าอีพออีแม่มันต้นพี่น้อง สำขาผู เก็บตู้เย็นไว้ก่อน
มือจะคำเลย
หาไก่ป่าเอ้ย
มือสี่คำ
ป่าป่า
จะมีงานดองอะไรพี่น้อง
งานดองมือหกคำอีกแล้วพี่น้องเอ้ย น่ากลัว
พบค่ำ
กินนะแม่แมงสั่ง
เดือนหนาก็ดอกระบนเหรอ
ใช่
หืม
ใช่
เดือนที่มาเลยนะ
บุญสาย
ดองเอ้ยบนน่ะดิ
โอ้สงกรานต์นะ
อืม
มือสงกรานต์
จัดยิ่งใหญ่กว่าเลย
ว่าลูกกระบะ งานมาแข่งกูบ่จัดดีมา
จัดเองครับ
ยางอยู่ใช่ปะ ยางจะกาบมัน
ไม่หลาย
ผูกแขนกับใช้ผ้าขาวบ่ต้องมีผ้าควันบอกอ่าบอกแขก คนก็บอกมาสิบคน
ก็ต้องไปเฮือนตอนเช้าพุ่นแหล้วเนาะ
แห่ไปเลย
คนละมือ
จะกินมื้อนี้มื้ออื่นจะแห่ไป
อืม
แห่ไป
กินแห่มันบ่ได้ทัน
คนละมือกับบ้านเขา
บางครั้งกินบ่ได้ ถ้าเขานะ บ่มีเหล้ามีเบียร์มีแต่น้ำหวาน
เอามันเป็นหยัง
มีสู้บ่
เจ้า
ลองกินในพี่ก็ อืม
โอ้ยคะแนนมันหาเงินได้แล้ว
มือก็แห่ไปหน่อยเนาะ แห่ไปกินในรถ อะไรคนใดล้างคนใดมา ทำงานให้แบบ หืม
เอาแต่เกลือมาล่ะบ่เฮ้ย
อืม แต่เฮา มา แห่มาแต่พวกรถแห่ รถไฟ เจ็ดคัน แห่มา
แห่มา
แต่รถแห่
เดี๋ยวแห่รถไถ
ตะกี้
เอารถไทยเอาเนาะ
สีขาวจ้ะ ลูกชิ้นลูกเดียวก็กินบ่เบิด
รถแห่รถไฟ เจ็ดคันมาก่อนมาลำลังอีกร่วมกันพอดี เป็นเก้า เราข้าวมืดเทยตุก
ตะกี้บ่มีเบียร์บ่
อืม เบิ่งให้กว่าลูก
นี่แต่เหล่าข้าวบ่ตะกี้
อะไร
จ้าเบิ่งเนาะ
สิบเอ็ดเหรอ
เดี๋ยวมาไปเสี่ยง
อีแม่นะฐานะแก
ที่บ่มี เบียร์เนาะ คลิปภาพไว้เพียงเท่านี้พี่น้องแซ่บจน เกลี้ยงเลย พ้อกันคลิปหน้าขอบคุณทุกกำลังใจเด้อ ขอบคุณทุกคอมเมนต์พี่น้องสบายดี